เฮ้ยเปิดมาฝนตกเลยครับน้องๆโอ้โห เดี๋ยวนะทีนี้จะยังไงก่อนมันน่าจะใช้ชีวิตได้ยากกว่าเดิมครับแล้วก็มีข้อมูลที่หลายคนก็เสนอกันเข้ามามากมายเลยนะครับในส่วนของการย่างเนื้อที่เตาไฟอันนี้นะเดี๋ยวลองดูเขาบอกกดคลิกขวาครับอ๋อนี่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 ใส่เนื้อเข้าไปแล้วครับ แล้วเวลามันสุกมันจะมีหน้าตายังไงเอ่ยจะใช้เวลานานไหมกว่าจะสุกเนี่ย แล้วมันจะมีไหม้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกคน โอ้โหย่าง นานเหมือนกันเว้ย แล้วตอนนี้เราจะสร้างบ้านเรายังไงวะฝนตกแบบนี้โถเอ้ย เป็นปัญหาแล้วโอ้นี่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  มันกระเด็นออกมาเลยเฮ้ย เท่ว่ะใส่เข้าไปต่อใส่เข้าไปต่อเรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมีบ้านแล้วนะครับผมจะทำการขุดบล็อกลงไปก่อนเพื่อลงพื้นที่เป็นพื้นไม้นะครับตอนนี้ ผมจะเล่นสไตล์ของผมแล้วกันนะครับ ก็มีหลายคนเสนอ mod อะไรมาหลายอย่างผมก็น่าจะยังไม่ไหวครับตอนนี้เล่นผ่านไปวันๆก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยพัฒนา step เอ่อของไม่มีหรออันไหนได้บ้างวะเนี่ยอุ้ยดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีอะไรเลยเรา stick มาก่อนแล้วกันบางที stick ชอบขาดอยู่โอ้ stick ก็เหลือน้อยแล้วเนี่ยจอบมา โอเคได้แล้วอ่าต้องมาขุดก่อน ขุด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  เตรียมพื้นที่เตรียมพื้นที่ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะเครื่องมืออุปกรณ์เราไม่ได้ไปรบกับใครครับ เราแค่อยากจะมีบ้านสวยๆอยู่ พื้นที่ดีๆ แต่เกม Minecraft นี่รู้สึกมันจะมีเทน้ำเทอะไรได้ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปหาแหล่งน้ำก็ได้เราอยู่ตรงไหนเราก็มีน้ำได้ ตรงนี้เปิดเปิดเปิดพื้นที่หมด เออเคลียร์เลย แล้วก็เดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่มเติม ไม้ก็น่าจะต้องตัดเยอะพอสมควร อันนี้เราขุดดิน เคลียร์พื้นที่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ อ่าเรียบร้อยครับ ต้นไม้ต้นไม้อยู่ข้างบน โอ้โหฝนตกหนักแทบมองไม่เห็นเลย แล้วก็มีคนบอกว่ามีรังโจรด้วยนะครับวันก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ เอาให้พี่อยู่รอด จากชีวิตปกติให้ได้ก่อน เฮ้ยมันมันทำเท่ดีว่ะพอเราไปอยู่ใต้ต้นไม้เราไม่โดนไอ้นี่เว้ยไม่โดนฝนเว้ย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ผมจริงอยู่ แล้วไม้คนละสีนี่มันจะสวยปะเนี่ย จริงๆไม้มันต้องสีเดียวกันมันถึงจะสวยแต่เดี๋ยวเราค่อยคัดเลือกเอาว่าอะไรจะเป็นพื้นบ้าน เก็บไม้ก่อน อ่า ตัดได้หมดตัดได้หมดตัดได้หมด แล้วก็มันมีถือทอสด้วยไม่ใช่วะในการกดสองมือเห็นว่านะ นี่เออเราเอามือมาถือขวานอันนึงแล้วก็สลับกันได้เนี่ยเอ้ยใช้ได้ จริงๆอันนี้มันทำได้ตั้งนานแล้วแต่ผมลืมทุกคนเพราะว่าไม่ได้เล่นนานก็เลยลืมครับนี่แล้วก็สลับแบบนี้แล้วเราก็ใช้อาวุธได้ด้วย ถือไฟไปได้ด้วยแจ๋ว อ่าตัดต้นไม้กันต่อเลย โอเค อยากได้ต้นไม้สีขาวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกะนี่แน่โอ้โหกระโดดสับทีเดียวตายครับ นี่ไงต้นไม้ขาว ต้องการอยู่พอดี สับไม้หมดสับไม้หมด อาจจะใช้เป็นพื้นบ้านน่าจะสวย แต่หายากอยู่เหมือนกันแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็น สีน้ำตาลเป็นหลัก เดี๋ยวไปลองดูก่อนผมว่าน่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย ไม้ประมาณเนี้ยอ่าเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ทีนี้เราก็เอาไม้สีขาวนะมาเปลี่ยนเป็นพื้นบ้านเราครับ โอ้ยได้หกสิบสี่นะครับผม ส่วนผนังเราจะใช้เป็นตัวนี้จะได้คนละสีกันนี่โห เข้าท่าเข้าท่าเดี๋ยวเรียงของก่อนเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเหรอโอ้เฮ้ยเดี๋ยวไปโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้เดี๋ยวก่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยโหมาจากไหนไม่รู้ครับ กำลังเตรียมตัวเตรียมการสร้างบ้านอยู่ก็เลยไม่ทันมองครับผม นี่อันนี้ป่ะที่เราจะใช้เดี๋ยวเมื่อกี้ยังมีไม่หมดนี่หว่านี่นี่นี่พื้นพื้นพื้นนี้อันนี้ผิด มาอีกเป้าโอเคน่าจะมีจังหวะได้วางได้อยู่ครับตอนนี้ ลงพื้นไปก่อน พอป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจ เอาเอากูวางไงของกูก่อน น้องๆน้องๆอย่าพูดมากพี่เล่นให้ดู นะครับผมเล่นให้ดูแบบสไตล์ของพี่อะ ไม่อยากจะวางผิดบ้างอะไรบ้างอย่าซีเรียสอย่าจริงจังกับชีวิตมากเกินชีวิตจะได้แบบ happy ถ้าเราจริงจังชีวิตมากเกินแล้วชีวิตเราจะเครียดนะครับน้องๆเดี๋ยวเก็บคืนก่อน ใกล้หมดแล้วนี่หว่า โอ้โหสงสัยว่าเราทำใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยมันเปลืองพื้นที่ว่ะเอาไงดีก่อน เหลือแปดอันเอง เซ็งเว้ย เรียบร้อยหมดเกลี้ยงครับเอาเท่านี้ก่อนมั้ง เพราะได้สุดเลยนี่น่าจะลำบากนะครับอ่ะผมต้องมีการขยายออกด้านข้างหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวางตัวผนังทับลงไปเราจะเสียครับเราจะเสียพื้นฟรีๆเพราะมันจะไปบังเว้ยทุกคนเพราะนั้นไม่ได้เราต้องเอาพื้นมาวางแบบนี้นี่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  ตัววอลนะครับเราต้องอยู่ในนี้เออมันถึงจะสวยงาม นี่ไงเห็นว่าเอา เราก็จะไม่ต้องเสียของเอ้ยเข้าไปข้างในทำไมออกมาก่อน บล็อกออกมาโอเค บล็อกเข้าไปหนีอยู่ข้างในเฉยเลยนี่นี่นี่วางงี้วางงี้ อ่า นี่แหละไอ้นี่เอาเอาดินวางก่อน เอออย่าให้มันเปลืองทุกคน นี่แหละแจ๋ว ว่าแต่ว่าจะใช้อะไรเป็นหลังคาก่อนวะเนี่ย ความใหญ่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเราต้องเอานี้ขุดคืนมาก่อน เดี๋ยวที่เหลือตรงนู้นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงอันนี้เราลงดินไป อ่าโอเคจริงๆตรงนี้เราเราทำเป็นช่องหน้าต่างได้อยู่นะ เอาเป็นหน้าต่างสักสองสามช่องดีกว่ามั้ง ตรงนี้เป็นหน้าต่างก่อน อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ต้องมีแล้วบ้างเอาหน้าต่างสามบานเลยแล้วกัน นะทีนี้ด้านหน้าต้องออกมาข้างนอกอย่างนี้ครับมันจะได้ไม่เสียของ อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างโอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนเดิม อ่าหมดแล้วโธ่เอ้ย ไฟคืนไฟคืนของหมดของหมด อันนี้เก็บอันนี้เก็บ ต้องไปตัดไม้เพิ่มเติมทำไมฝนตกนานจังวะเนี่ย ทีนี้เราก็ต้องเอาไม้สีน้ำตาลแล้วดิ ไม้สีขาวเราไม่ต้องใช้แล้ว แต่หลังคานี่อยากได้ไม้อีกสีหนึ่งเป็นสีดำๆมีป่าวะ นี่ไม้สีน้ำตาลอยู่บนเยอะมาก ตัดมาตัดมาตัดมา อีกสัก สิบต้นก็น่าจะเหลือๆแล้วเออตัดให้หมด เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ ไอไอตัวนี้มันพลธนูนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ถ้าจะโหดอยู่ ไปสับหน้ามันก่อนเลยดีกว่าหลบไปไหนแล้ววะเนี่ยน้องๆเฮ้ยมันเดินไวว่ะ เดินไวมากครับไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราเราตัดต่อดีกว่า เฮ้ยเสียงมา นี่แน่ นี่แน่โอ้โหโอ้ยอะไรวะเนี่ย เก๋าเหรอเก๋าเหรอ โอ้โหซอมบี้โหดซอมบี้โหด เราน้อยจะบอกว่าโอ้ยซอมบี้กลางๆเองพี่ต้องเรียกมันดูโหดไว้ก่อนจะได้ดูตื่นเต้นน้องๆถ้าพี่เรียกมันกามันก็แบบเออดูง่ายใช่ป่ะโอเคโยนทิ้งเลยไอ้นี่กินก่อน ว่าแล้วไม่เลือดไม่ฮิวนะครับเอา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  ไปลงทอสเพื่อ อูพอปิดไฟแล้วดูน่ากลัวเลยอะ ช่างมันตัดต้นไม้ต่อเลยตัดแบบมืดๆมันจะได้ไม่เห็นเรา ถ้าเราตัดสว่างมันเห็นเราแน่นอน โอเคชุดนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละเอาไปก่อน เรียบร้อยเรากลับบ้านกันเฮ้ย อันนี้มันสตรอเบอรี่หล่นลงมาเหรอ เราเอาอะไรทิ้งอยู่เนี่ยเอาดินทิ้งไปก่อนมั้ง งั้นเราเก็บของลำบากเนี่ยเอาดินทิ้งไปเลย เอาพอกูทิ้งมึงก็เก็บมาต่อเอาละได้แล้วแอปเปิล ไป ยังไม่มีใครมาบุกบ้านอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนั้นมันชอบระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งสร้างบ้านเอง ถ้าโดนมันตอนนี้มันระเบิดบ้านเราเบิ่มแน่ทุกคน แล้วเมื่อกี้มันโยนไฟมันมันทิ้งไปเลยเหรอ ไฟสองอันน่ะ โอ้โหไม่ยอมเก็บคืนมาให้ด้วยนี่นี่นี่อยู่นี่ เก็บคืนมาก่อนดิ ทำไมไม่เข้าอีก โอ้ยอุ้ยโดนโดนในตัวธนู โดนในตัวธนูเล่นแล้ววะ เฮ้ยกูมาแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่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 เออหวดก่อน บ้าเอ้ยซอมบี้มาอีกโอ้โห นี่นี่ นี่ โอ้โหมันตีสวนได้วะโอ้ยอุ้ยเกือบแตก ต้องตียังไงให้ไม่โดนมันสวนวะ เกือบแตกเกือบแตกโอ้ ชีวิตนี้โหดร้ายจัง โยนของทิ้งก่อน เออโยนไป จะเก็บทอสเนี่ย เออได้แล้วเว้ย เอาละ เล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เล่นไปก่อน มา เรียบร้อยกลับ ต้องไปหวดไอ้ตัวนั้นก่อนมั้งเนี่ย ถ้าไม่หวดมันเดี๋ยวมันเบิ่มบ้านอีก อ่า รอก่อนเลย creeper กูจำชื่อมึงได้อยู่ มาแล้วมาแล้ว แดงๆนู้นอะไรวะแมงมุม แมงมุมก็มา creeper ก็มาฮะเอ้ยนี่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 ระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 มันระเบิดหรือยังระเบิดแล้วนี่หว่า ไม่รู้กูไปทำท่าอะไรดาบกูตก กูกดอะไรวะอ๋อกด คิว เป็นการปาทิ้ง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งไอไอไอเด็กผีอุ้ยเด็กผีซอมบี้โอ้โหโหดจัดโหดจัดไม่ไหวแล้ว ถอยก่อน นี่มันโหดอย่างวะเนี่ยโอ้โหเกมนี้มันมันไม่ใช่เกมเด็กๆนะน้องๆเกมรุนแรง มันมาแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เกมนี้มันเถื่อนจริงๆถอยก่อนเร็วโดดโดดไม่ค่อยขึ้นด้วยอ๋อชิต เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยมันมันต้องต่อบล็อกหนีปะเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเถื่อนเกินไปกูกูยืนบนบล็อกดีกว่ามั้ง มาเด้มาเด้มาเด้ปุ๊บเอาเอาติดต้นไม้ ติดต้นไม้มันก็มันก็เลยไม่โดดโอ้ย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 อุ้ยเหี้ยอ๋อ ไอ้ไอ้บ้านนี่มันก็โดดปีนขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เกมแบบนี้เกมโหดแบบนี้น้องๆโอ้โห เล่นกันไปได้ไงเนี่ย แล้วโอ้โหมาโผล่ที่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนหุ้ย แต่เหมือนสวรรค์ประทานในนี้มาให้ สมบัติครับผมโอ้โหของดีทั้งนั้น เดี๋ยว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 เก็บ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 เอาไปก่อน อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ แล้วไม่ของไปเรียงอะไรของมันวะเนี่ย เออเอานี่มาด้วย ไฟกูมา ดันฝนตกโอ้โห กูมือไม้ลนลานไปหมดเลยเปลี่ยนอาวุธอาวุธไม่ชิน เสือกไปปาดาบทิ้งตอนไหนไม่รู้ <laughs> ฮาจัด หรือจะกลับไปทางไหนก่อน ข้างล่างนั้นเปล่าวะ เดี๋ยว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  เราจำได้ว่าตอนนั้นที่เราอยู่เรามองเห็นแดนหนาวได้ เพราะนั้นที่ที่เราอยู่ มันน่าจะอยู่ข้างล่าง นี่ข้างล่างนี้แหละใช่ใช่ มันต้องใช่ใช่เปล่า ไม่ใช่ว่ะ อันนี้มันหลุมแรกที่เราเจอปะเนี่ย เราต้องวิ่งหาเรื่อยๆแล้วเราจะได้เจอบ้านเรา นั่นมันบล็อกอะไรลอยฟ้านี่น่าจะเป็นบล็อกที่ที่เราวางเมื่อกี้ป่ะเนี่ยกระจุยอยู่เนี่ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เรากลับมาแล้วนี่สูงขนาดนี้มันมันปีนขึ้นไปยังไงวะหรือมันกระโดดตีเราวะ เมื่อกี้มันกระโดดตีเราเหรอโอ้โห มันกวนตีนใช้ได้ นี่ของโอ้โหมันกระจุยกระจายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย แต่รู้สึกว่ามันจะมีการปรับให้ของไม่ตกได้ด้วยนะแต่เราไม่เอามันไม่ตื่นเต้นครับ ตอนนี้ผมต้องไปหาดาบผมก่อน ไอ้ฝนนี่แหละทำให้คุณมองดาบไม่เห็น ดาบน่าจะอยู่ในนี้นี่หว่า ไม่มีเลยเหรอเนี่ย มีแต่ขวานจะพังอยู่แล้วหาดาบไม่เจอเว้ยเฮ้ยไม่หาเลยเว้ย เซ็ง งั้นเดี๋ยว ไปลองดูของนี่ว่ายังมีอย่างอื่นดีว่าที่ยังไม่ได้เก็บนี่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  เออเก็บมาก่อนไอ้พวกซอมบี้น่าจะ ลงไปหาที่หลบแดดกันบ้างแล้วมั้ง โอเค เรียบร้อยมาสร้างบ้านกูต่อดีกว่า บล็อกบล็อกอยู่ตรงนี้นี่แน่นี่แน่โอเค เดี๋ยวหน้าประตูประตูต้องอยู่ตรงกลาง ประตูมันใช้อันเดียวมั้ง แล้วก็เราเจาะ ช่องหน้าต่างสักอันหนึ่ง เจาะเลย อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ แล้วเนื้อเนื้อตรงนี้ที่ย่างทิ้งไว้ไปไหนหรอวะ ตอนนี้ เดี๋ยวเตรียมขวานมาใหม่ก่อน ขวานเก่าพังแล้วก็ดาบสักอันหนึ่ง เอาละ เออดีแหละอย่างนี้แหละ พอพอได้ลุยกันหน่อย ทีนี้เหลือแต่หลังคาครับจะเอาหลังคาแบบไหนดีวะเนี่ย ในนี้มีเนื้อมาอีกนิดนึง โอเคเรียบร้อย ขึ้นบนเลย หลังคาหลังคาเอาเป็นเหมือนพื้นดีกว่ามั้งเอาไม้สีขาวเนี่ยทำหลังคา เพราะถ้าไปหาที่อื่นเดี๋ยวหาลำบาก เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่เราต้องเอาวัสดุที่มันมีแถวนี้มันจะได้เสร็จเสร็จสักทีบ้าน ว่าแต่ว่าประตูมัน คราฟยังไงบ้างแล้วว่าลืมแต่เดี๋ยวเปิดในคู่มือได้นี่ โอ้ข้างบนนี่ไม้สีขาวบานเลยว่ะ โอ้ยสุดๆจัดเลย นี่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 แล้วนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยแล้วไงโอ้โหเอาโอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ยกูไปโดนผึ้งเฮ้ยมันตามเหรอเอ้ยนี่สับนะเว้ยสับนะเว้ย โอ้โห ไปเจอผึ้งทุกคนเถื่อนจริง มีแต่ของเถื่อนเฮ้ยไอ้นี่มันมันใส่ได้นี่หว่า ทำมาก็ไม่ได้ใช้โอ้แดดมาทีโอ้โหจะได้ เจอโลกสวยๆหน่อย นิทานใช่ไหมเก็บทานก่อนเก็บได้ปะเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเก็บไม่ได้ว่ะของเรามันมันแน่นมันล้นเหลือเกิน เอาละ ได้เวลาครับมองเห็นโลกที่สดใสแล้วไปกัน อู้ดีไง สดใสสวยงามเลย pickaxe เหล็กอันนี้ก็ได้อีกนี่หว่า ของมันกระจุยกระจายหล่นลงไปนู่น เอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย อันนี้อะไรอันนี้ปลาแซลมอนนี่หว่าเอาไปย่างได้นี่ ดอกไม้นี่ก็จริงๆน่าจะโยนทิ้งไปหมด อ่าไม่เอาเว้ย นี่เอาของนี่คืนหูยสวยหน่อย คอยยังชั่วหน่อย ทีนี้ก็เดี๋ยวนะเอาไม้เมื่อกี้นะครับ อันนี้อันนี้ก็ได้เยอะ จัดหมดเลย จัดมาจัดมาจัดมาโหบานจะเอาอันไหนทำหลังคาก็ได้ตอนนี้ อันนี้ต่อ อันนี้เอาออกโยนทิ้ง เดี๋ยวมันมันกลายเป็นเม็ดอะไรของมันวะเนี่ย อ๋ออันนี้คือคือเราแปลงแล้ว พอเราแปลงแล้วเราเอาไปใส่มันจะกลายเป็นเม็ดเข้าใจละ ส่วนอันนี้จะได้เท่าไหร่ ได้สามสิบสอง สามสิบสองพอวางปะวะ ไม่แน่ใจว่ะแต่ผมอยากให้หลังคามันคนละสีอะตอนเนี้ย โอเคหลังคาก็จะต่อสูงเลยนะครับ มันต้องเป็นหลังคาจริงๆมันควรจะเป็นหลังคาทรงจั่วน่าจะสวยว่ะ แล้วถ้าเราใช้ไม้แบบเราไม่ต้อง เอามาแปลงเป็นบล็อกอะเป็นไม้อย่างนี้เลยอะดีป่ะวะ เฮ้ยมันก็มันก็ดูเท่ดีนี่หว่า อ๋อแต่มันจะไม่เรียบเว้ยเวลามันดูข้างบนมันจะไม่เรียบทุกคน ยังไม่ได้ไม่ได้บ้านเรามันต้องเรียบเรียบเนียนเรียบเนียนสวยเอาละทีนี้ก็เริ่มสร้างเลยครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นละกัน นี่เอาเป็นแบบนี้เออเฮ้ยได้อยู่ ตัดสินใจอยู่นานเลยตอนแรกจะทำเป็นหลังคาจั่วแต่ดูจากลักษณะแล้วไม่เอาจั่วแล้วครับ จะวางยากพอสมควรวางยากสำหรับผมอาจจะไม่ยากสำหรับน้องๆโอเค นี่ลงลงลง นี่นี่ เอาล่วงไปข้างล่างอีกเห็นเปล่าบอกแล้วอย่าให้พี่สร้างอะไรที่มันยาก เอาแค่มีที่อยู่หลับนอนก็พอแล้วน้องๆหมดแล้วเหรอ เดี๋ยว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 เอามีแค่นี้เหรอวะโอ้โห ต้องไปเอาไม้ขาวเพิ่ม เพราะเราใช้หลังคาสีนี้แล้วเราเราเราจะเปลี่ยนไม่ได้เด็ดขาด เร็วเร็วเร็วเมื่อกี้ข้างบนมีเยอะ นี่นี่นี่ตรงนี้แหล่งไม้ขาวเลยเว้ยฟุบฟุบถ้าเรื่องกระโดดความพิ้วอะไรได้อยู่แต่ไปสู้ใครไม่ค่อยได้ไม่ไหว <laughs> เอาละเก็บไม้แป๊บหนึ่ง วันนี้พี่ต้องมีบ้านแค่นี้พอ อย่างอื่นไม่ซีเรียส ต้องมีบ้านอยู่ก่อน เดี๋ยวค่อยลงไป ขุดแร่ เก็บไม่หมด โอเค ข้างบนนี่ยังมีอีกเพียบเลยเอาเลยทีเดียวเลย ตอนแรกนึกว่าบล็อกอะไรไออันเหลืองๆสรุปเลยเป็นผึ้งโชคดีไม่โดนต่อยไม่รู้โดนต่อยแล้วเป็นไงบ้าง จะหนักหรือไม่หนักก็ไม่รู้ อ่าเรียบร้อย ไม้นี่มีเยอะแล้วพอ ขึ้นไปข้างบนดิ ข้างบนไปไหนต่อได้วะเนี่ย ข้างบนนี่ไม้ขาวอีกโอเคถ้าเราไล่จากนี้เราจะได้อีกหลายต้นเลยด้านซ้าย แต่คิดว่าพอละเหลือๆละ เออแต่เอาไว้ก่อนเผื่อจะขยายบ้าน นี่ เก็บอีกเก็บอีก ของต้องแน่น เออ ว่าแต่ว่าการตีของมันนี่เวอร์วังมากมึงมึงยืนข้างล่างตีข้างบนยังไงก่อน โอ้โห คือแหงนไปตีได้ยันโน้น ไม่น่าเชื่อโอเคเรียบร้อยพอ กลับเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นที่เราเชือด วัวเชือด หมูนี่มันไม่โผล่มาอีกเลยเหรอโอ้ยโอ้โหหล่น เอาละไปเริ่มหิวแล้วด้วยกินก่อนกินก่อน เออเรียบร้อย มาถึงแล้วการเอาไม้มาแปลงครับเออ แปลงเป็นบล็อกนี่ตัวนี้โอเคเรียบร้อย แล้วมันโยนทิ้งทำไมเนี่ยของมันเต็มเหรอ เอาละสร้างต่อ นี่ช่างมัน ลงลงลง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เริ่มพลิ้วเริ่มพลิ้วถ้าเดินไวๆเลยได้ป่ะมะเดินไวๆไม่ค่อยคล่องว่ะไม่หนัดเว้ยมันไวเกิน ไม่ชิน speed มันน้องๆปิดหลังคาให้มิด ก็คือจริงๆแล้วมันจะขยายเป็นสองชั้นสามชั้นเมื่อไหร่ก็ได้เกมนี้มันค่อนข้างอิสระต่อการเล่นของเรามาก เฮ้ยผมต่อเป็นตรงนี้ให้มันนูนๆหน่อยก็ได้นี่หว่า เวลาดูไกลๆมันจะได้ดูคล้ายๆเตาผิงป่ะ เออ แต่มันต้องมีควันออกด้วยนี่มันถึงจะเหมือนเตาผิงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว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 มันทำได้มันทำได้ เราก็แค่ เอาไอ้แคมป์ไฟนั้นขึ้นมาวางในนี้แล้วเราก็ก่อปิดทับมันก็น่าจะได้แล้วนี่หว่ามันก็จะดูเหมือนเตาผิงแล้วนี่หว่า เออโอเคนี่นะเราเจาะรูนี้ก่อน เออนี่แหละเรียบร้อย ทีนี้ไอ้พวกนี้โยนทิ้งไปก่อนนี่เอาบล็อกคืน นี่นี่นี่เราเก็บเลยครับ เอ้ยคืนมาอ๋อแต่ว่ามันก็จะเอ้ยมันพังไปเลยปะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวทุกคน มันลื้อไม่ได้นี่หว่าลื้อคือพังเราจะได้เป็นฐาน คืนมา บ้าเอ้ย เอาแคมป์ไฟอันใหม่ได้ปะเนี่ย แคมป์ไฟนี่นี่นี่ได้อยู่โอเค เอาอะไรโยนทิ้งดีวะเนี่ยเอาถ่านทิ้งไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปเลยไปเลยไปเลย พอเราย่างเนื้อเดี๋ยวย่างในเตาหลอมมันได้ นี่เว้ยมันจะได้เป็นเตาผิงนี่ความเก่งพี่อาจจะไม่เก่งแต่เรื่องสมองนี่พี่ก็ยังล้ำอยู่ เอาเป็นสองสีนะครับนี่ให้มันดูมีสไตล์ เออเป็นไงน้องๆเห็นเปล่ามีควันเลยนะนะเออน่าอยู่ใช้ได้ประตูครับทีนี้ ประตูมา ประตูมีสีขาวสีขาวใช้เหล็กเอาธรรมดานี้ดีกว่าเอามา ชุดหนึ่ง อันนี้โยนทิ้งไปก่อนได้แล้วประตูเรา เสร็จบ้านพี่เสร็จ เรียบร้อยอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ตรงพื้นนี้มัน ไม่ได้พื้นนี้ไม่ได้ อ่ะถอยมาก่อนเราต้องลงนี้ไปก่อนครับ อันนี้มันมันใช่ที่เราใช้ปะเนี่ย ไม่ใช่เดมต้องเป็นสีอ่อน นี่อ่าแล้วก็ลงประตูปั๊บเรียบร้อย เปิดเข้าไปติดไฟในบ้านก่อนนะครับตอนนี้จะได้หน้าอยู่ ไฟเนี่ยตรงไหนดีไฟตรงนี้ดีกว่านี่ เรียบร้อย จริงๆนอกบ้านก็น่าจะต้องมีด้วยนะ ตรงนี้พอไม่ได้ใส่ไฟไปในนี้มันก็ไม่มีอะไร ทำงานเลยเว้ยมันก็เลยไม่สว่างแต่แคมป์ไฟข้อดีของมันคือมันสว่างตลอด แต่ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขึ้นไปย่างของจริงเราก็เดินมาตรงนี้ แล้วเราก็โดดขึ้นหลังคาไปเลย นะครับ เฮ้ยแต่มันก็ยังลำบากอยู่ดีว่ะกูต้องลงอันนี้ไปอันหนึ่ง อ่าแล้วก็มาย่างของอันนี้โอ้โหแต่ว่าเวลาของไม่กระเด็นจะหยิบยังไงก่อน น่าจะหยิบลำบากน่าดู อ่ะก็ไปโอ้ย เฮ้ย กูโดนพังบ้านน้องๆ เมื่อกี้มันมี creeper มาบุกโอ้โห อุตส่าห์สร้างสร้างเมื่อกี้มาพังกันต่อหน้าต่อตาได้ไงเนี่ยแล้วนี่นี่ได้อะไรวะเนี่ย sunflower เฮ้ยได้ปุ๊บลงได้ปั๊บเลยเหรอเฮ้ยแจ๋วว่ะปลูกนี้กัน นี่ปลูกหน้าบ้านเลย ส่วนในพวกนี้นี่อาจจะต้องใช้จอบขุดก่อน บ้า โดนอัดซะแล้ว เดี๋ยวต้องไปเก็บของคืนจริงๆตอนนี้เราต้องสร้างกล่องมาด้วยนะเจอแล้วกล่องอ่าต้องไปเก็บของก่อนเพราะว่า ของเยอะเหลือเกิน เข้าบ้าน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  โอ้นี่ทำไมมันอยู่สภาพนี้วะเนี่ยอ่ะ อันนี้เอาออกก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องมาทำการ repair บ้านด้วยครับ พวกนี้เก็บเก็บโอ้โหมีแต่บล็อกดินอะไรเต็มไปหมดเลย หนังไอ้นี่ไม่ได้ใช้มั้งเนี่ยเก็บไปก่อนอะไรไม่ได้ใช้เก็บไปก่อน เยอะเหลือเกิน โอเคเรียบร้อย เราต้องไปเอาของที่หล่นข้างนอก เข้ามาเพื่อซ่อมแซม บล็อกมันมีเสียหายแบบไม่สามารถเก็บได้มั้งบอกว่าอู้นี่เสียหายยังข้างบนเลยดีกว่า ปล่องไฟกูพังเลยทุกคน อ่ะทำลายนี้ก่อน โอ้โห โหดจริงๆ ซ่อมแซมเอาละเรียบร้อยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะเป็นช่องของหน้าต่าง อันนี้เอาออกให้เป็นหน้าต่างยาวเลยตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเสริมวิวทำวิวให้สวยอ่ะ ก็หลักๆเลยนะครับวันนี้พี่ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับน้องๆก็ยังไงชื่นชอบก็กดไลค์พี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่มีเวลาพี่จะมาไลฟ์สดนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม